สวัสดีค่ะ วันนี้มากวน ถั่วใส่ไส้ขนมเปี๊ยะกันค่ะ วันนี้เครื่องปั่น มันเสียก็เลยต้องใช้ยี่กับตะแกรงกระชอนสแตนเลส ก็เลยทำให้ช้าไปหน่อยหนึ่ง สำหรับสูตรนะคะ ถั่วเขียว เลาะเปลือก ที่บ้านใช้ของไร่ทิพย์นะคะครึ่งโลน้ำตาลทรายครึ่งโล น้ำมัน ครึ่งถ้วยเกลือ1ช้อนชานะคะ ขั้นตอนแรกก็นำถั่วเขียวมาแช่น้ำประมาณล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำประมาณ 1-3 ชั่วโมงแล้วก็เอามานึ่งประมาณ25นาที แล้วก็เอามาปั่นกับน้ำตาลน้ำมันแล้วก็เกลือ เสร็จแล้วก็เอามากวนจนเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ ประมาณที่ใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ20นาทีไฟอ่อนๆ ไม่ต้องไฟแรงนะคะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้ใกล้จะใช้ได้ละ เสร็จแล้วก็เอาไป ผึ่งให้เย็นสนิทแล้วก็ไปปั้นแล้วก็อบเทียนใส่ไข่ พร้อมใช้ ค่ะ พร้อมที่จะเอาไปทำไส้ขนมเปี๊ยะ